คำว่ากล่าวคำตำหนิเป็นหนึ่งในแรงผลักดันให้ตนนั้นประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ ผมเออนุรักษ์ภูมิทรัพย์ครับ และนี่คือเร็วๆนี้ที่ Thai PBS คำตำหนิติเตียนเป็นพลังทางลบสำหรับคนหมู่มาก เพราะเป็นการบั่นทอนจิตใจทำให้รู้สึกท้อ หมดความมุ่งมั่น แต่สำหรับฮายามิ แพทย์หนุ่มที่โดนคำตำหนิติเตียนเมื่อทำการรักษาไม่เกิดผลสำเร็จ เขากลับยอมรับและนำคำพูดเหล่านั้นมาเป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาตนเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ ติดตามวิธีคิดที่นำตนให้ก้าวข้ามความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นของหมอฮายามิได้ในซีรีส์ญี่ปุ่น Summer Rescue คลินิกที่ปลายฟ้า Summer Rescue คลินิกที่ปลายฟ้าวันอาทิตย์นี้ หลังจากที่ฮายามิเคโกศัลยแพทย์หัวใจ ได้มาปฏิบัติหน้าที่แพทย์บนเขาเรียวกะ ซึ่งมีอุปสรรคในการเดินทางที่ยากลำบากเพราะความสูงของพื้นที่ และขาดแคลนเครื่องมือทางการแพทย์ทำให้เขาไม่สามารถเปิดคลินิกบนภูเขาได้ ด้วยสาเหตุนี้เองครับ จึงทำให้ตัวแทนชาวบ้านอย่างฮารุกะไม่พอใจ และได้มาต่อว่าฮายามิอย่างรุนแรง
คุณโอกามูระเสียเลือดมาก และที่นี่ก็ให้เลือดไม่ได้ด้วย อาการของคุณทาคาฮาชิก็ตรวจให้ละเอียดไม่ได้ จะตัดสินใจยังไง
ฉันไม่ได้ถามความเห็นของคุณนะ คุณเป็นหมอไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เรามีหมอแค่คุณคนเดียวเท่านั้นน่ะ ถ้าเป็นหมอก็ตัดสินใจสักทีสิ
เรื่องราวเลวร้ายและความวุ่นวายของฮายามิยังไม่จบ เมื่อมีคณะทัวร์แวะมาพักที่เขาเรียวกะ แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้โทโมโกะหนึ่งในลูกทัวร์เกิดอาการป่วย แม้ว่าฮายามิจะรักษาอาการเบื้องต้นไปแล้ว แต่เธอกลับมีอาการทรุดหนักลงทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อไปกับคณะทัวร์ได้ ทุกคนจึงตกลงกันว่าจะกลับมารับโทโมโกะในภายหลัง แต่แล้วโทโมโกะก็ได้หายตัวไป นั่นคือปัญหาหนักของหมอฮายามิ
ตรงนี้ครับ คุณซาโต้ดูอาการไม่ดี ผมก็เลยบอกให้เธอพักตรงนี้ แล้วพวกเราก็ปีนขึ้นไปต่อครับ
นี่คุณทิ้งคนอาการไม่ดีไว้บนที่แบบนั้นเหรอ
ขอโทษด้วยครับ
คุณพ่อกับมุระตะคุงช่วยตามตั้งแต่โออิวะไปจนถึงเนินเทนโด
ครับ
อิโนอุเอะกับคุณอาคาริช่วยกันหาตั้งแต่กระท่อมจนถึงหุบเขาโยชิยุกิด้วยค่ะ และฉันกับไกด์จะไปทางหุบเขาเอริ
เข้าใจแล้ว
ครับ
ที่ฟากตรงข้าม
มาม่าจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะแม่นะ
ผมจะไปเอง
คุณหมอฮายามิและคณะทัวร์จะตามหาโทโมโกะเจอหรือไม่ ติดตามและให้กำลังใจกันได้ในซีรีส์ญี่ปุ่น Summer Rescue คลินิกที่ปลายฟ้า วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เวลา 11:05 น.ทาง Thai PBS TV ที่คุณวางใจ หากยอมรับและลองที่จะเรียนรู้จะทำให้เกิดความสำเร็จในการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ